บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของการทำในเรื่องของการดูแลเสถียรภาพของราคาข้าวเนี่ยก็คงต้องแบ่งเป็น2ประเภท ประเภทของข้าวที่มีมูลค่าสูงนะคะแล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นข้าวหอมมะลิหรือข้าวที่มีลักษณะเฉพาะกับข้าวที่เป็นวอลุ่มใหญ่ๆซึ่งก็จะมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวพอเรานำเรื่องนี้เข้ากับนบข.ก็จะเห็นโครงสร้างในภาพรวมก็ยังมีความมั่นใจนะคะว่าเราสามารถที่จะดูแลในเรื่องของเกษตรกรแล้วก็ราคาข้าวได้อย่างดีค่ะ ต้องรอเข้าคณะรัฐมนตรีก่อนค่ะในการตั้งให้ท่านนายกตั้งนบข.ก่อนค่ะไม่ใช่คณะรัฐมนตรีพูดผิดต้องให้ท่านนายกตั้งคณะกรรมการนบข.ก่อนค่ะในเรื่องของราคาข้าวเนี่ยค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องของต่อรอยต่อหรือไม่เป็นรอยต่อไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดอะค่ะก็ต้องให้ความสนใจในเรื่องของราคาข้าวแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วตัวของดิฉันเองแล้วก็คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจก็ให้ความสนใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของโลกในเรื่องของอุปสงค์อุปทานของข้าวซึ่งในปีนี้มีเยอะมากอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะคะดังนั้นคงจะเน้นในเรื่องนี้มากกว่าว่าเราจะดูแลในเรื่องของ demand supply ดูดซับชะลอให้supply ไม่ออกมาล้นตลาดมากเกินไปเพื่อพยุงราคาข้าวไว้ให้ได้หรือไม่แต่ว่าในเรื่องของรอยต่อระหว่างรัฐบาลไม่ค่อยกังวลนะคะเพราะว่าทุกรัฐบาลต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศ 4.68 ล้านครัวเรือนนะคะ ล่าสุดค่ะ ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วก็เดือนธันวาคม จะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวในส่วนของผลผลิตในเรื่องของข้าวเปลือกนะคะ ในปีการผลิต 2568/69 ล่าสุดมีข่าวดีจากกรมการข้าวออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายืนยันนะคะว่า ราคาข้าวเปลือกปีนี้ค่ะ ต้องอยู่ที่ตันละ 12,000 บาทต่อตันเป็นในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาขั้นต่ำเลยนะคะ และที่สำคัญเตรียมที่จะเข้าที่ประชุมค่ะ ในส่วนของคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นี้ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศเลย เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศที่รอคอยแล้วก็ติดตามในส่วนของมาตรการนะคะ ในการช่วยเหลือค่ะจากกรมการข้าวล่าสุดได้รับข้อสรุปแล้วก็ 3 ข้อสรุปออกมาในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในเรื่องของการพยุงราคาข้าวนะคะ ซึ่งปีนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตันค่ะ โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้มีการสรุปแล้วก็ให้ทางกรมการข้าวเตรียมเข้าที่ประชุมนบข.ในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นี้ค่ะสุดนะคะคุณผู้ชมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้มีการสั่งการเร่งด่วนถึงมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะจากปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะในเรื่องของราคาข้าวค่ะโดยมีการมอบหมายให้กรมการข้าวนะคะขับเคลื่อนมาตรการในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2568/69 ครอบคลุมทั้งในส่วนของข้าวนาปีและก็ข้าวนาปรังอย่างมีประสิทธิภาพโดยให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเป็นประธานในการประชุมเพื่อขับเคลื่อน 3 นโยบายภายใต้มาตรการดังกล่าว 1. โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีค่ะ 2. โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร 3. โครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกอยู่ที่ 4 ล้านตันเป็นเป้าหมายซึ่งตั้งไว้ในปีนี้นะคะเพื่อพยุงราคาข้าวให้เหมาะสมไม่ต่ำกว่าตันละ 12,000 บาทค่ะป้องกันในเรื่องของปัญหาผลผลิตนะคะในส่วนของล้นตลาดเพราะว่าข้าวกำลังจะออกสู่ตลาดค่ะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็รักษาเสถียรภาพราคาข้าวไทยจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นี้ร่วมกับทางธนาคารธกส.ค่ะเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาแต่งตั้งนะคะในส่วนของมาตรการพร้อมรองรับฤดูการผลิตใหม่สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรในการรับรู้ข้อมูลทางด้านการเกษตรสร้างรายได้สร้างตลาดแล้วก็สร้างโอกาสด้วยค่ะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะไหนใครที่รอคอยแล้วก็ติดตามในเรื่องของราคาข้าวเพราะว่าข้าวจะออกสู่ตลาดช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วก็เดือนธันวาคมหรือว่าต้นปลายเดือนตุลาคมทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายคนก็หายกังวลใจแล้วนะคะล่าสุดค่ะขั้นต่ำกำหนดไว้อยู่ที่ 12,000 บาทต่อตันตามที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้มีการแจ้งไว้ค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ